ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้วอยากรู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน แล้วจะเช็คผลได้ที่ไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวความคืบหน้าท่านที่ได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ท่านก็อยากจะทราบผลว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่าน และจะเช็คผลได้ที่ไหน วันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการยื่นขอทบทวนสิทธิ์สำหรับท่านที่ได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ซึ่งเป็นคำตอบจากการให้สัมภาษณ์ของโฆษกประกันสังคม เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะกรรมการทบทวนสิทธิ์ และในตอนนี้มาตรา สี่สิบ จะสรุปได้แล้วว่าได้รับสิทธิ์กี่คน ไม่ได้รับสิทธิ์กี่คน ซึ่งท่านก็ได้แจ้งว่ามีคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์มากกว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ เป็นเพราะบางท่านไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข แต่มายื่นขอทบทวนสิทธิ์ก็จะทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะซึ่งในตอนนี้จะอยู่ในช่วงรวบรวมข้อมูลค่ะ และขั้นตอนต่อไปสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ คณะกรรมการทบทวนสิทธิ์จะส่งรายชื่อให้กับสำนักเทคโนโลยีของประกันสังคมเพื่อประมวลผล แล้วให้คลังโอนเงินให้คนที่ได้รับสิทธิ์ ส่วนคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ทางประกันสังคมจะทำเป็นหนังสือแจ้งให้ทราบว่าทำไมท่านถึงไม่ได้รับสิทธิ์ สาเหตุหลักที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วไม่ผ่าน ก็คือท่านไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนด เช่นอาจจะจ่ายเงินเกินเวลาที่กำหนด หรือไม่ได้สมัครและจ่ายเงินในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดเป็นต้นค่ะ แต่ยังไงให้ท่านรอเอกสารแจ้งอย่างเป็นทางการจากประกันสังคมก่อนนะคะ ท่านถึงจะทราบสาเหตุจริงๆ สำหรับวิธีเช็คว่าท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ผ่านหรือไม่ผ่าน ให้ท่านเช็คอย่างนี้ค่ะ ถ้าท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้สักพักแล้ว ให้ท่านโทรสอบถามกับประกันสังคมที่ท่านได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้ หรือโทรไปที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว และอีกวิธีหนึ่งให้ท่านเข้าไปเช็คยอดเงินในบัญชีทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะ เพราะบางทีท่านอาจจะผ่านแล้ว แต่ท่านอาจจะยังไม่ทราบ ยังไงให้ท่านลองเข้าไปเช็คดูค่ะและที่มีข่าวเมื่อ สองถึงสาม วันที่แล้ว ว่าอาจจะมีการโอนเงินทุกวัน ในการให้สัมภาษณ์วันนี้ ทางโฆษกประกันสังคมก็ไม่ได้แจ้งว่าจะมีการโอนเงินให้ทุกวัน พูดแค่เพียงว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเก็บตก จะได้รับเงินทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะ ถ้าพฤหัสบดีนี้เงินยังไม่เข้า ให้รอเช็ควันพฤหัสบดีหน้า และจะโอนเงินให้เสร็จก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในตอนนี้ท่านที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้แล้ว ถ้าท่านต้องการเช็คผล ให้ท่านโทรสอบถามกับประกันสังคมที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้ หรือโทรไปที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก ดีกว่ารอแบบไม่มีกำหนด อย่างน้อยๆท่านก็จะได้ทราบว่าทางประกันสังคมได้ดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้ว และหากท่านยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา ท่านสามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ และฝากเป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยการกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ